สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่ทำคลิปไปนะคะ ก็จะเป็นพวกลาย glitter ทั้งนั้นเลย วันนี้ก็จะสาธิตให้ดูเวลาทำสองมือนะคะ
นี่ไอ้เวร
โดยถ้าสมมติว่าคุณมีเล็บที่ไม่เหลืองอยู่แล้ว
ถ้าเป็นล้าง
ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรองพื้นด้วย
เอ อ ล้างรูปเลย
สีใสธรรมชาตินะคะ
ทั่วประเทศเลยกระจายกันงั้นเลยจ้ะ
โดยครั้งนี้นะคะจะใช้ glitter สี
วัดหนองงูเหลือมเป็นวัดกึ่งร้าง
สีฟ้า แล้วก็ glitter สีขาว
อยู่ในชุมชนเล็กๆแค่สามสิบหลังคาเรือนเลย
glitter สีฟ้าจะเป็น glitter เม็ดเล็กๆค่ะ ส่วน glitter สีขาวก็จะเป็นอนูหกเหลี่ยมเม็ดใหญ่หน่อยนะคะเพื่อที่จะเพิ่มไฮไลท์ให้กับ
มีหลวงพ่อเจ้าว่าอยู่ประจำเพียงรูปเดียว
เล็บของเราให้เล็บดูยาวขึ้น ถ้าดูจากเล็บแล้วจะมีนิ้วก้อยนิ้วเดียวที่ยาวใช่ไหมคะ
อุโบสถศาลารามอยู่
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าจะทำให้เล็บเรายาวขึ้นด้วยวิธีไหนค่ะ
กับเรื่องสุดโทรม บริเวณโดยรอบก็เต็มไปด้วยหญ้า
โดยจะใช้สีปลายเล็บนะคะ ให้ใกล้เคียงกับสีกากเพชรสีฟ้าก็คือสีฟ้านี้นะคะ
ดูไม่ว่าสภาพวัดจะเป็นอย่างไร
เป็นสีฟ้าที่สดใส
แต่สภาพใจของสามเณร
สามารถเปลี่ยนได้ถ้าไม่ชอบสีอ่อนก็ใช้สีเข้มได้ค่ะ
ทุกคนเข้ามาใช้นั้น
เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าจะออกยังไงกันค่ะ
พร้อมลุย
เริ่มแรกเลยนะคะ
นี่ไม่ใช่
ก็อย่างที่บอกนะคะเล็บเหลืองให้รองพื้นด้วยเล็บสีนี้ก่อนค่ะ
ถ้าลุยเป็นล้าน เออ วัดล้างศูนย์วันได้เลยไม่ใช่
ก่อนที่จะทาเล็บทุกครั้งควรจะรองพื้นหน้าเล็บด้วยนะคะเพื่อป้องกัน
พอกราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าวาดแล้ว
ยาทาเล็บสัมผัสกับเล็บโดยตรงค่ะ
ทุกรูปไม่รอช้ารีบพัฒนา
หาซื้อได้ที่ร้าน Beauty Buffet ก็ได้ค่ะเพราะว่าใช้อยู่ดีเหมือนกันค่ะ
พัฒนาวัดแข่งกับเวลา ในทันท
เริ่มแรกเลยนะคะ
ี
ก็ใช้
น่าดูจ้ะ
สีฟ้านะคะ ทาสีปลายเล็บค่ะ
โดยจัดกำลังทัพ
เดี๋ยวจะเลื่อนกล้องมาให้ดูใกล้ๆค่ะ สังเกตนะคะ เล็บจะไม่จะเหลืองที่ปลายเล็บนะคะ เราก็จะทาสีฟ้าปิดนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง รอบนะคะ แต่ใน จากตัวอย่างนะคะ จะทาให้ดูรอบเดียวค่ะ ต้องการให้ติดทนนานทาสองรอบนะคะ นิ้วนี้จะเล็บสั้นใช่ไหมคะ เราก็จะทาเลยขอบขึ้นมานิดนึงค่ะ นะคะ ทาประมาณนี้นะคะ อันนี้คือมือข้างซ้ายของ cherry นะคะ อ่า เปื้อนเราก็ยังเช็ดได้อยู่นะคะ ทาไม่สม่ำเสมอไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวใช้ glitter ปิด เดี๋ยวจะใช้ให้ดูค่ะว่าใช้ยังไงนะคะ นิ้วชี้ไม่มีเลย ก็วาดเลยขึ้นมานิดนึงค่ะ แล้วก็นิ้วโป้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะทามือข้างขวาให้ดูนะคะ เมื่อกี้ cherry ทามือข้างซ้ายเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทามือข้างขวาให้ดูนะคะ ต้องขออนุญาตวางกล้องตรงนั้นนะคะ
เอาให้สันนิษฐานก่อน
เวลาเราปาดยาทาเล็บนะคะ
เอาฟังติดไปก่อนก่อน
ถ้าเราปาดมาทางนี้ ยาทาเล็บจะอยู่ทางนี้ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ วาดลงไปนะคะ วาดเหมือนกันนะคะ เอ้ยไม่ใช่วาดค่ะ ทาลงไปเหมือนกันค่ะ ทาไม่สวยก็ไม่เป็นไร เห็นไหมคะ ไม่เท่ากัน ไม่เป็นไร นิ้วนี้ด้วยนะคะ ทาให้ครบทุกนิ้ว ถ้าทาครบแล้วสิบนิ้ว ก็ทาอีกรอบหนึ่งก็ได้ค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ทาให้ดูแค่รอบเดียวนะ เพื่อที่จะให้คลิปนี้ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับเวลารีบๆด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยเท่ากันเนาะ ไม่เป็นไร มันก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แต่ว่ารับรองว่าออกมาก็ยังสวยอยู่นะคะ ฝีมือเราเองใช่ไหมคะ แล้วก็ปิดฝาเลย นะคะ ไม่เลอะนะคะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้นะคะ เป่าเล็บนิดนึงค่ะ เผอิญเปิดพัดลมเอาไว้ค่ะ ประมาณนี้ ทา glitter สีขาว เวลาเราแต่งหน้านะคะ ก็จะเห็นคลิปหลายๆคลิปนะคะ แนะนำให้ทาไฮไลท์เพื่อเพิ่มความนูนขึ้นมาจากเนื้อที่ที่ไม่มีเล็บเราก็เช่นเดียวกันค่ะ สามารถทำไฮไลท์เล็บได้โดยใช้สี glitter สีเทาเนี้ยค่ะ หรือจะเรียกว่า glitter สีใสก็ได้นะคะ ซึ่งใช้ได้กับทุกสีเลยนะคะ วิธีการใช้ค่ะ ใช้นิดเดียวค่ะ เหมือนกับเราใช้ไฮไลท์เลยค่ะ แตะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ระบายที่กึ่งกลางเล็บค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ค่ะ บริเวณที่เราต้องการให้นูนนะคะ เราก็จะระบายลงไป
ถ้าเป็นล้านล่ะ
นะคะ
เออ
ไม่ทั้งเล็บนะคะ แค่กลางเล็บเท่านั้นค่ะ เป็นเส้นตรงลงมา
อะไรจะเกิดขึ้นนี่จ๊ะทับหลวงทั้งตัดทั้งล้าง
ทำอย่างนี้กับทุกนิ้ว
กำแพงโบสถ์
ยิ่งถ้าติดเป็นพวก glitter ก็จะสวยมากขึ้นนะคะ
อ๋อ ทับหลักสิ
ก็จะไม่เห็นข้อผิดพลาดหรือรอยต่อของเล็บ
ลุย
เนี่ยค่ะ
ด้วยสีหัตถนิฐานดิจ๊ะ
แล้วก็ทาอย่างนี้ไปอีกข้างหนึ่งค่ะ ตรงกลางเหมือนกันค่ะ
สีขาว สีแดงเอามาสมกันเป็นสีชมพู
นี่นะคะ ทาตรงกลางนะคะ ทานิดเดียวค่ะเหมือนไฮไลท์อะค่ะ
อามีเหตุผลจะที่สร้างกำแพงโบสถ์เป็นสีชมพูเพราะ
ที่เน้นทาตรงกลางเพราะว่าจะทำให้
หลวงพ่อ
ดูนูนขึ้นมาแล้วก็เล็บดูยาวขึ้น
หลวงพ่อเจ้าวาดท่าน request ขอมาอ๋อ
ถ้าไม่ชอบสีฟ้านี้แล้วก็ชอบสไตล์ใสๆอย่างนี้แล้วนะคะ
ท่านบอกว่า สีชมพูเป็นสีแห่ง
ก็ให้ทาสีนี้สองรอบค่ะ
ถูกต้องจ้า
จากนั้นก็ค่อยเคลือบด้วยสีใสนะคะ แต่ในคลิปนี้ cherry จะสาธิตให้ดูวิธีการใช้สี glitter ที่เป็นสีใกล้เคียงกับสีปลายเล็บนะคะ
อ๋อนี่ถ้าหากทุกวัด ถ้าเป็นล้านละ เออ
โดยเพิ่มไฮไลท์ก็คือสีนี้ค่ะ
หลวงพ่อท่านมีเหตุผลท่านบอกท่านอยากให้ญาติโยมในชุมชน
หลังจากเพิ่มไฮไลท์เสร็จแล้วก็ใช้ glitter สีเดียวกับปลายเล็บนะคะ
รักวัด
จะเป็นสีเข้มหรืออ่อนกว่านี้นิดนึงก็ยังใช้ได้อยู่ค่ะ
รักพระ พุทธศาสนา
เพราะว่าเป็นโทนสีฟ้าค่ะ
ไม่ใช่
ก็ทาเลยนะคะเดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ
ท่านอยากให้ญาติโยมในชุมชนรัก
โดยที่ไม่สลับกันนะคะ อันนี้ทาเต็มเล็บเลยค่ะ
วัด โอ้โห ถูกต้องจ้ะเห็นไหมนี่ไงชุมชนก็ต้องการแบบนี้
ทาเต็มเล็บเลยนะคะ
ลูกเณรเนี่ยสามารถเป็นได้เลยถ้าเป็นล้านล่ะเออ
ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เหมือนกับสามเณรธุดงค์เลยจ้ะ
เนี่ยค่ะ ดูต่างกันเลยเห็นไหมคะ ทาแล้วออกมาก็ดูดีนะคะ
และด้วยความสามารถ ขั้นสุดเทวะ
ยิ่งถ้าใครที่มีเล็บยาวจะยิ่งยิ่งสวยไปตามลำดับเลยค่ะ
ขั้นสุดเทวะ
แต่นี้คือวิธีสำหรับคนที่เล็บไม่ยาวก็สามารถที่จะทำได้เห็นไหมคะ
แปลว่าขั้นสุดเทวะ ขั้นเทพ
ย้อยนะคะ รีบนั้นเกินไป
แล้วสันนิษฐานด้วยจ้ะกำแพงโบสถ์ที่สูงเกือบสี่เมตร
ประมาณนี้ค่ะเห็นไหมคะ
สูงนะเออเกือบสี่เมตร
ข้างนี้ยังไม่ทำเดี๋ยวทำให้ดูค่ะ
ก็ถูกเนรมิตให้ สวยงาม
ว่าไม่ยากเลย ทำได้เองจริงๆทั้งสองข้างเลยนะคะปกติจะลงคลิปข้างเดียว
เออ ส
ครั้งีนี้ก็ลองถ่ายแบบ
ชมพูซึ่งเป็นสีแห้ง
สองข้างดูนะคะ
เพราะหลวงพ่อจะว่าต้องการให้
ทาเหมือนกันเลยค่ะ ทาเต็มเล็บทุกนิ้วเลย
ถูกต้องจ้ะโอ้นี่นะ ทำเอาชาวบ้านอึ้งตะลึงเลิศเลย
นะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เพราะว่าสะอาดเอี่ยมสวยงามทุกซอกทุกมุมเลย
ใช้เวลาไม่นานด้วยนี่ cherry บรรยายด้วยทำไปด้วยมันก็เลยใช้เวลาหน่อยแต่ถ้าทำเองจริงไม่นานเลยค่ะ
สำเร็จด้วยฝีมือของ สามเณร นี่
เห็นไหมคะ แล้วก็เป่าเล็บนิดนึงค่ะ ก็หวังว่าคงจะได้นำไปลองใช้กันดูนะคะ ก็หวังว่าคงจะได้ประโยชน์จากการดูคลิปนี้นะคะ
สาธุ
ถ้าไม่ชอบสีนี้เปลี่ยนได้ค่ะ
โอ้
แล้วก็ถ้าไม่ชอบเรียบๆก็ใช้ลายจุดดอกไม้ที่เคยแนะนำผ่านคลิปวิดีโอที่ผ่านมาดูนะคะ
นี่วัดหนองงูเหลือม
สติกเกอร์ติดเล็บหรือว่าเพชรติดเล็บก็ได้ค่ะ
จะมาพอคารนามือแล้ว
โอ้ยออกมาดูดีเลยล่ะค่ะ
ไม่พอมือ
ทำเองก็ได้เห็นไหมคะ
นี่
ง่ายนิดเดียว หวังว่าคงชอบนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคน คงจะได้ความรู้จากการดูคลิปนี้ไม่มากก็น้อยเช่นเดียวกันค่ะ
สาธุจ้ะ สีชมพู
หลังจากสีแห้งแล้วก็อย่าลืมเคลือบด้วยกากเพชรใสนะคะ เคลือบซ้ำอีกทีนึงก็ได้ค่ะ
สามหมื่นกว่าวัดนี่ก็ไม่พอมือ
หลังจากถ้าเรา ทำเสร็จแล้วก็ไม่ต้องเคลือบก็ได้
ถ้าสามเณรหนึ่งล้าน
หรือเคลือบก็ได้นะคะ สองสามวันค่อยเคลือบอีกทีนึงก็ได้ค่ะถ้าปลายเล็บหลุดนะคะแนะนำให้ใช้กากเพชรสีเดียวกันค่ะ
พอถึงเวลาสวดมนต์ทำวัดเย็น พิธีจุดประทีปลอยโคม ถวายเป็นพุทธบูชา
ปิดลงไปค่ะ ก็ทำให้เราไม่ต้องล้างทั้งเล็บแล้วก็ทำใหม่บ่อยๆค่ะ
ในได้รับความเมตตาจากพระเดชคุณพระวิสุทธิธรรมาจารย์
ถ้าเกิดยังไม่เบื่อสีนี้ซะก่อนนะคะ
รองเจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีเมตตามาเป็นประธานสงฆ์
เพราะว่าการล้างเล็บบ่อยๆ ก็จะทำให้หน้าเล็บเสียง่ายขึ้นด้วยนะคะ
สาธุจ้ะ
เพราะว่า
ซึ่งชาวบ้านก็เดินทางมาร่วมสวดมนต์และก็
น้ำยาล้างเล็บเนี่ยมันมีสารตัวทำละลายอยู่ค่ะ
ลอยโคมมาถูกปกติ
ดังนั้นแนะนำนะคะว่าถ้า ถลอกนิดๆหน่อยก็แก้ไขเพิ่มเติมลายเล็บลงไปนะคะได้
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
หลังจากนั้นก็
คนในหมู่บ้านนี้มีแค่สามสิบหลังคาเรือนจริงๆเหรอ
พักเล็บไว้บ้างนะคะ แล้วก็ค่อยมาเพ้นท์กันใหม่ค่ะ
แต่ที่เห็นชาวบ้านมากัน
ขอบคุณที่ตามชมนะคะ
หลายร้อยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เป็นชาวบ้านตามที่
ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะบ๊ายบาย
ที่สามเณรธุดงค์ผ่านมาเนี่ย
เห็นไหม
อาตามทันไหมจ๊ะ